โอเคครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ พร้อมสมาชิกเล่นน้ำครับในสระว่ายน้ำ หลังจากที่
มาปล่อยแก่
ล่องแพกันมา
ไปว่ายน้ำไปแล้วนะคะ
บรรยากาศครับตอนนี้ฝนหมอกกำลังมา คิดว่าบรรยากาศ ค่อนข้างที่จะโอเค ตอน บอกตรงครับตอนเนี้ย นางสั่นครับ <laughs> แต่เนี่ยโอเคพอได้อยู่ น้ำไม่หนาวถึงกันเอ้ยสั่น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  เออ
เอาจอยฝึก
เอออย่างนี้ ว่ายน้ำแล้วค่ะมีเห็นจะไหม
เออจ้ะจ้ะเห็นจ้ะ
อ่ะถามที่ต้องการแนวร่วมโดดไหม เดี๋ยวไปโดดเป็นเพื่อน
เยอะเยอะเยอะ หมด
เดี๋ยวผมไปโดดเป็นเพื่อน
รีโมทงอแงเนี่ย รีโมทไม่ยอมอยากลงน้ำ พอลงน้ำงอแงดับเลย
เลยบอล